สวัสดีค่ะพี่น้องเห็นบอเห็นบอนะคะพี่น้องนะคะมาพอกันอีกแล้วนะคะพี่น้องนะคะเบิ่งไก่พีวีด้วยค่ะเด้อนะคะไก่สวยงามนะคะสายต่างประเทศด้วยค่ะพี่น้องนะคะ อ่ามื้อนี้แดดออกนะคะอากาศดีอยู่นะคะเนาะนะคะอ่าหลังเลิกงานก็คือเก่านะคะชีวิตประจำวันนะคะหลังจากเลิกงานแล้วนะคะพี่น้องนะคะก็มาอ่า เก็บไข่ค่ะเก็บไข่แล้วแล้ว <laughs> เก็บไข่แล้วแล้วนะคะตอนนี้ก็คือมื้อนี้บ่ได้เอาอาหารมาให้เขาพิเศษนะคะเฮา นะคะอ่าเขามา ต้องบอกว่าทำความคุ้นเคยนะเป็นกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะถ้าอากาศดีเนาะค่ะเนาะก็มาใส่เวลาอยู่กับไก่เนี่ยจักนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะอ่าเล่นเว้าหยอกนำไก่ <laughs> เห็นบ่นะคะสวยงามพี่น้องเห็นบ่นะคะ อ่าชื่นชมไปนำกันเนาะคะไก่อยากบอกว่าไก่ของพี่วีนี่เป็นไก่อ่าต้องบอกว่า ตระกูลบรามาทั้งหลายเลยนะคะอืมเกือบทุกชนิดเลยนะคะพันธุ์บรามานะคะอยู่ใน อ่าเหล่าไก่ของพี่วีเองนะคะพี่น้องนะคะ มีตั้งหลายแบบหลายอย่างด้วยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียโชว์ให้เบิ่งอย่างชัดเจนอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่าไก่บรามาของพี่วีเนี่ยมีแบบใดเนี่ยเนาะค่ะเนาะนะคะถ้าเอิ้นชื่อผิด <laughs> เอิ้นชื่อผิดว่าซั่นเอิ้นชื่อบ่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยเนาะค่ะพี่น้องเด้อเขาคล้ายกันหลายๆเลยค่ะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่วิโชว์ให้เบิ่งนะคะอ่าอย่างชัดๆเลยนะคะเนาะเป็นคอกของบรามาร่วมจุดศูนย์รวมนะคะของบรามาเลยค่ะอ้าวไก่ตัวนี้ โรดไอแลนด์เรดเบิ่งเนี่ย มักตอด <laughs> ถ้าเป็นลูกปัดลูกหยังนี่เพิ่นมักตอดนะคะเนาะยามเฮาใส่นะคะบ่ว่าสิเป็น มื้อนี้บ่ได้ใส่มาคล้ายๆลูกปัดใส่เอ่อแหวนใส่หยังนะคะไก่เขาเห็นนะพวกแหวนพวกหยังยามเฮาใส่มือเขาสิมักตอดนะคะพี่น้องอ่ามาชมกันเลยมาชมกันเลยค่ะ โอเคเนาะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องนะคะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิกดไลค์กด love กดคอมเมนต์นะคะมีคอมเมนต์อิหยังลงนะคะถ้าเราอยากแชร์ประสบการณ์หรือว่าอยากถามอิหยังเนาะค่ะเนาะถ้าพอสิตอบได้เนาะค่ะเนาะนะคะก็ อ่าก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อนะคะก็ขอบคุณหลายๆนะคะอ่าสำหรับเพื่อนใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามนะคะก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อว่าคลิปต่อไปสิบ่ได้ผิดสิบ่ได้พลาดเนาะค่ะเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอนะคะอ่าจากลาแค่นี้นะคะ ค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ